สวัสดีครับ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตามผู้เบิงผู้ดูแล <laughs> ขอบคุณหลายเด้อ มื้อนี้พ่ออีกแล้ว บุญบั้งไฟบ้านพ่อใหญ่ วันเสาร์วันอาทิตย์วันเสาร์พ้อกันนักการเมืองใหญ่ เข่งเข่งคู่คนละมา แต่พ่อใหญ่บ่เข่งหนูเพราะพ่อใหญ่บ่เป็นคนกินเหล้าบ่สูบยา วันเพิ่งเศร้าเด้บ่กินเด้อฟัดใดมา ผู้ยั้งอารมณ์ได้ เออ ผู้ผู้กลางแท้เท่าไว้พ่อใหญ่ เที่ยงที่ลี่ปานเล่ได้จับ เสาพุ่นละพ่อใหญ่มีคนกลางคนเที่ยง แต่ว่าหมู่เพิ่นนี่โอ้แฮงเข่งแฮงหนักคุยกัน คุยกันเรื่องการเมืองคือนักการเมืองใหญ่ใส่กันโอ้ไงง่อง <laughs> บ่สนพี่สนน้องละ <laughs> สนแต่การเมืองอย่างเดียวหัวคน อยากเอาออก โต้กันให้เบิ่งเด้ มันส่ำใดวะ <laughs> เดี๋ยวออกบ่ได้ดอก <laughs> เออพากันอยู่ซ้ำนี่ละเว้ากันซ้ำนี่ละพ่อนม่วนพ่อแล้วมือแล้วเว้นไป พี่น้องท่านผู้ชม เบิ่งนักการเมืองเฮานี่ เบิ่ง มีศิลป์เนาะ เบิ่งเป็นศิลปะ การแสดง โอ้เฮาเบิ่งไปมาเฮาว่าเพิ่นยุ่งว่าคักนี่ มันเป็นศิลปะเป็นศิลป์ของเพิ่น ศิลป์การแสดงของนักการเมือง แสดงเพื่อความอยู่รอด แสดงเพื่อประโยชน์ของเพิ่นนั่นล่ะ เฮาก็บ่ได้ว่ากัน คันซั่นเพิ่นบ่เป็นคันเพิ่นไปหาประโยชน์ เพิ่นก็บ่ไปเป็นนักการเมืองดอก หาประโยชน์จังพ่อใหญ่โอ้ยเริ่มแต่นักเริ่มแต่เงินเดือนไปขึ้นไปผลประโยชน์ นอกเหนือกว่านั้นแล้วแล้วแต่วิซ่าม่านไปมัน เฮาเสียงคือหลายอยู่บ้านเนี่ย ก็เบิ่ง คนนำบ้านนำซองมีแต่เบิ่งข่าว มักฝ่ายพุ่นก็เบิ่งข่าวฝ่ายพุ่น มักทั้งพี่ก็เบิ่งข่าวทั้งพี่ <coughs> ทั้งได้กินน่ะกินพวกนี้ข่าว กินคู่ทาง ถือไผถือมัน ไฟบาข้างพี่ก็ถือทั้งข้างพุ่นละ มาถือ ฝ่ายทั้งพี่เบ้าเขาก็ว่าทั้งพี่ละถือ นี่คือศิลป์ของนักการเมือง ศิลป์ของประโยชน์ เนาะ <laughs> ศิลป์ของประโยชน์นักการเมืองเขาเบิ่งให้เป็นศิลป์ให้เบิ่งให้งามหูงามตา โอ้เขาจะร้องโอ้โอ้ไผโอ้ยมันอยู่นี่ล่ะ มันเป็นจังซี่ตัวบ้านเฮามันจึงยุ่งจึงหยืงคักเนาะ ยุ่งย้อนหยังล่ะ ก็ยุ่งย้อน <laughs> นักการเมืองคือเก่าล่ะ เพราะว่าศิลป์เพิ่นหลาย ศิลป์กลางแสดงของบทบาทของแต่ละพรรคแต่ละคน แต่ละกลุ่มแต่ละก้อน ประชาชนนี่ มาที่หลัง <coughs> ประโยชน์ของเพิ่นไว้ก่อน คันเพิ่นประโยชน์ของเพิ่นบ่ได้อยู่บ่ได้เฮาก็ บ่ได้ประโยชน์จากเพิ่นเด้ พวกเฮาเสียเพิ่น <laughs> เฮาเสีย ทุกพรรคก็หวังประโยชน์จากทุกพรรค หวังบ่คือกัน ซุ่มเชื่อ พรรคประชาชนมาแต่ที่แรกแต่ก้าวไกล เพิ่นก็หวังว่าสิไปทั้งพุ่นทั้งพี่ทั้งพี่ เขาเจ้าเชียร์กันก็หวังว่าไปพุ่นไปพี่ สุดท้ายแล้วไปทางไหนล่ะ <laughs> อยู่หั่นละอยู่หม้องเก่าหั่นละ <laughs> ไปบ่ได้จักทางดอก <laughs> รัฐบาลบ่ได้ เป็นหยังก็สิเป็นหยังกันอยู่นี่เป็นฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านก็อยากเป็นรัฐบาลคือเก่าหั่นละ บ่มีผู้อยากเป็นฝ่ายค้านดอกรัฐบาลบ่คนละพรรคได้ก็ได้ ซุมหนึ่งหวังจาก โอ้ แต่ภูมิใจไทยเขาเจ้าบ่หวังเด้ ประชาชนนำบ้านบ่หวังว่าสิได้นั่นได้นี่เพราะว่าเพิ่นมีนโยบายสิสิให้เฮา มีหวัง หรือว่าปีนั้นเด้ว่าซั่น <laughs> ปีอีสานเขียวเด้ว่าซั่น <laughs> ก็บ่แม่น ก็บ่ถึงกับว่าอีสานเขียวเพิ่นสิได้ คักปานนั้นดอก มันอยู่กับปัจจัย ปีแล้วมาเด้นโยบายเพิ่นหยังเพิ่นสิใช้ไผกันให้หยังกัน ก็ ความหวังก็บ่ใหญ่ดอก เฮาประชาชนบ้านส่วนหลายจะคุยคุยกันก็บ่ค่อยมีปานใด แต่ว่า เพิ่นมีปัจจัย บ่ใช่ตอนร้อน <laughs> แต่พรรคเพื่อไทยล่ะ ความหวังหลาย เออ แต่ว่าบัดเปลี่ยนแล้วมันบ่คือเป็นพรรคเดียวว่ะได้เป็นพรรคเดียวเพิ่นเฮ็ดตั้งพวดพวดผิดบ่ถูกเฮ็ดให้ได้ตั้งใจเพิ่นปึ๊บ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 เลยผ่าน ไว้เป็นพรรคร่วมเดี๋ยวบัดนี้พรรคร่วมเนาะ <laughs> พรรคร่วมก็เบิ่งเอาบัดนี้ ศิลปะการแสดงของแต่ละพรรคมันเป็นจังได <coughs> ขอโทษพี่น้องเป็นบัด พ่อใหญ่ก็เว้าไปตามเรื่องเพราะไว้ตัดต่อบ่เป็น เว้าเสื้อเว้าไว้ได้ไปจังซั่นสิมาย้อนมาต่อมาหนังนี่เฮ็ดบ่เป็นดอกพ่อใหญ่ มักเว้าซื่อเว้าแล้วก็ลงคลิปไป ตัดต่อย้อนไปย้อนมาบ่เป็นซื่อๆเว้าซื่อๆซ้ำไทบ้านเฮานี่ล่ะ เพราะฉะนั้น ซุ่มเสียงสวยไทบ้านเฮาก็มีแต่เบิ่งตาปิ๊บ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 เบิ่งเพิ่นการแสดงของนักการเมือง ซ้ำหมอลำแล้วผ้าผูกหัวคือผู้ใหญ่นี่ หมอลำมันกันผ้าผูกหัวปั๊บ คู่เพิ่นขึ้นจากร่องจากลำโลด พ่อใหญ่ผ้าผูกหัวนี่เบิ่นก็อยากเว้าโลด แต่ว่าผ้าบุหัวพ่อใหญ่ก็อยากเว้าโลดเด้ มันเป็นหยังบ่วิเศษอีหลีผ้าบุหัวซุมเป็นนักร้องก็อยากร้องอยากลำอันพ่อใหญ่ผ้าบุหัวไว้อยากเว้าโลด อยากลำอยากร้องไว้คือกัน <laughs> สัญญาทำไม ถ้าหัวใจน้อง มันไม่แน่ เนี่ยสิเราก็อยากร้องอยากลำเปลี่ยนบ่ล่ะพ่อใหญ่บ่เปลี่ยนมันมักจากบ้าซื่อๆผ้าบุหัวแล้วเป็นบ้า <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยหลาย สิละคนนำบ้านเฮาบ่มีหยังพิถีพิถันดอกเขาเบิ่งไปไปเรื่อยนักการเมือง สมัยนายเฮาพิจารณา เพิ่มปรับคอรมอแล้วเพิ่นสิอยู่ได้บ่มีได้ปรับบ่นี่จัก พากันพิจารณาเลยสิได้ปรับบ่ได้ปรับคืออยู่สภาก่อนเฮาก็บ่รู้จักดอก ส่งยากแท้ว่าซั่น เฮาเบิ่งส่งยากแต่ว่าเพิ่นสิยากบ่ <laughs> เพิ่นผู้เพิ่นเว้าเพิ่นจากันสิยากบ่ ก็สิยากอยู่นั่นล่ะ หน้าไผหน้ามันเด้อพี่น้อง รักษาประโยชน์ไผมัน เฮาเฮ็ดให้อ้อยเฮาก็หวังสิเอาผลประโยชน์จากอ้อยล่ะ เฮ็ดให้มันก็หวังสิเอาผลประโยชน์จากมันล่ะ ผู้ดำนาก็หวังสิเอาผลประโยชน์จากนาล่ะรักษาประโยชน์ไผรักษาประโยชน์ไผมัน สมมุติว่าพรรคแตกกันเด้แตกย้อนหยังอ่ะ <laughs> แตกย้อนสมัยหน้า พยอ่านเด้นี่หมู่พยโสกันก็ถือบ่ถือผิดบ่ผิดก็ขออภัย คันบ่แตกกันสมัยหน้ามันสิบ่รอด หมู่พ่อใหญ่ว่ามันแม่นบ่ คิดคือหมู่พ่อใหญ่บ่ พรรคเพิ่นซุมพรรค เพิ่นอันนี้กันอยู่คุมื้อนี่ ยากฮ้อนเพิ่นคิดแล้วว่าสมัยหน้าคันอยู่กันกันจังซี่นี่ บ่รอด ได้น้อยกว่าเก่าอีก ผู้ลงปาร์ตี้ลิสต์นี่ <laughs> เกินสามคนเดี๋ยวพูดได้หลายได้แล้วผู้เดียว หมู่ผู้โสกันซื่อแม่นบ่แม่นก็บ่อยากขอโทษขออภัยเด้อคันหาดูถูกเว้าบ่แม่นก็ได้คือว่าความคิดซื่อๆคิดว่า หมู่คิดว่า ปาร์ตี้ลิสต์นี่พรรคซุมมันแตกแยกกันอยู่คุมื้อนี่แบ่งกันคุมื้อนี่ สมัยหน้ายากกันลงปาร์ตี้ลิสต์ซ้ำ ญาติกันบ่ลง แต่พระตู่เรามันดีคักตัว เราเป็นหัวหน้าพรรคก็ได้ สามสี่คนนั่น มาอยู่นี่เหรอผู้นำเนี่ยเพียงใดเป็นอาพาน พยาบาลบ่รอด คันปัจจัยบ่ดีแล้วบ่รอดดอก ให้บางสั่นโลด ทีมที่มีปัจจัยอยู่นี่นี่นี่ละ มันฮอดมือเลือกตั้งไม่แท้ <laughs> ไทบ้านมาอึดบ่อยากแท้เงินคำกำเจ้าที่ใส่สอยแต่ละมื้อละเว้น ตุ้มเช้าลูกขอไปโรงเรียนหลานขอไปโรงเรียนยามเลี้ยงมาขอซื้อนั่นซื้อนี่ก็เติมเงินเรียนโทรศัพท์อีก โอ้ย หนัก จักสิรอดบ่รอดแต่เลยถ้าจะว่าถ้าปัจจัยเนี่ยนะนำมาการเมืองนี่พากันหาเด้อ หาหลายๆมาเพียที่บ้านนำหลายๆเนี่ย ปัจจัยอย่าอยู่ให้น้อยไหลให้หลายเนี่ย ที่บ้านนี่โอ้หนักแล้ว มันแม่นอยู่ผู้มีผู้บ่มีคือหมู่บ่ใหญ่นี่หาเช้ากินค่ำนี่ หาเช้ากินเช้าหาค่ำกินค่ำนี่ รอปัจจัยอยู่เด้อ พากันหามาให้มันหลายใส่ให้มันหลายเนี่ย <laughs> ขอบคุณหลาย